สวัสดีครับผม พบกับบ่าวพันธุ์พื้นเมืองอีกแล้วครับ กับเมนูแซ่บๆอีกแล้ว
ใบนั่งดังไฟนั่งรถ
เออ วัน บูเสียบใส่
เออ
คนรอ คนเก่าคนเดิมน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยครับนี่แหละ <laughs> เอา นี่ครับเป็นจิก้อยซอยจุเมียงก็ว่าไปครับผม ครับ เนื้อถือว่าเนื้องามเลยครับเนี่ย
สำหรับมัน
เสียบกำลังเห็ดเจียวใส่ เจียวใส่แล้วเพีย เพียแก่ๆครับผม <laughs> เอา
ของเสียของเสียใส่ได้เนาะเนาะ
จานนี้เขา
น้ำปูนนี่
อืม
เดี๋ยว เย็นเย็นเอาดีกว่าโลด
เอาลวด
บ่าไหม
อืม
สิใจไปยังหรอมัน
เปื่อย
รู้แต่ความมันส่ง
โอ้ย
นั่งเบิ่งอยู่แม่
เบ้ย
มันเอาเดี๋ยวสิบีผสม เดี๋ยวเฮ็ด
กันเทียมันอยู่ลวกมัน
อืมขาดที่
ยังสิไปครัวไปที่ลวกเรียกดู
ได้ไงเยอะ
ตำหุ้งมันลวกอยู่บ่ กินดิบ
กินเจียวว่าซั่น
นี่แต่แม่นบ่
ฮึบ แม่เสิร์ฟแม่
เอ้ย
เด้อผัก
เอาแม่ให้พักขึ้นมาแม่ เอากองแม่ กินดูซุ่มของข้างใน ของในมัน
อืม
อืม
อืม นั่นละครับผักมะเมียง
เกี่ยวจางวะ เกลือเล็กหน่อยเกลือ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 
เกลือเกลือใส่
อืม อืม โอ้เนื้อเมียน
จางครับ
ผ่าได้การเลยครับย่าง
อย่างก็จะหนึ่ง
อืมแม่
ช่วยเป็นหมอ
นี่ซอยจุนี่ นี่ไป ลาบ แจ๋วๆครับผมในการเดียว เนื้องามดีอยู่
เออ
เนื้อมันติด
ลงไปเพิ่มอันนี้
อืม อืม
กินได้ก็ย่างเลาะ ย่างเลาะ ให้แต่หน้าอะไรตัวจังงวย
ยำให้เนี่ยเลือกให้ดี
อึ๊บ
เลือกครับ
จับเลย
เออมาไปออมเขาติดมาใคร
หาซ้ำมันมีบ่มีบ่
นี่เราหา
หมอ
บ่ได้ล่าง
อืม
นี่หมอมี
มวยใส่ก้อย
ก้อยใส่ซ้ำใส่ถ้วยใส่จานจานเดียวก็กินหมดพอ
มันคนไหนผมว่ามึงเหนียวผมว่าไง
ใส่หมอใส่หมอว่าใส่หมอว่าน่ะ นี่นั่นแหละ ไม่ค่อยได้เขียนหรอก เจิดไปบ้านเจิดน้ำลงมันย่างดู
เบิดบ่ใส่ไหม
อ๋อมันถึงจะเกี่ยวเนาะ
จานน้ำ
นี่ครับขึ้นบ่นี่
บ่เห็นอยู่ แม่
มันบอกว่าใส่เนาะ
ไอ้มูรถเลย
โอ้ย
เดี๋ยวแบบเป็นขาวฝ่ายแล้วมีกล่องอยู่
สวย
หัวไม่ได้
ไม่ใช่ของหัวเดียวเดียวม่วงเลย
หอมหัวเลย
โอ้ยใส่บ่ยังหัวเลย
หอมตรงนี้
มันบอกมันว่าใส่มันนี่แล้วก็ถุงนี่แหละก็ได้ปาดใส่ซะนี่มันสิว่าบ่ใส่ให้มัน
นี่ อาตูนั่ง
เราเห็นนะมีบ่ตัวดำกับมีอยู่อันนึง แต่ตรงที่เบิ่งเนี่ยอันนึงมันขาดอ่ะ อีกสองตัวก็สี่ตัวอยู่ในห้อง
ดีกว่าผมไปนึงไปบ่ ต้องกูมาต้องกินเด้
เป็นยัง
โอ้เขา
โอ้เขาในรถมีแต่ว่าเขาแม่นของมัน
เพื่อเขาเย็นเบิดเหนือ
จอดมันเสียไป ตา
เออ
จอด อันนี้ครับอายุขาง
คนคนมาขึ้นเลยจะเอา
ใส่น้ำปลาเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวลวกมันสุกกับพ่อ น้องเมียงก็ นี่ครับ
เอออะไร
นี่ ทั้งหมูทั้งเนื้อต้องเหมียงสิครับมีผักคุณเลือดนี่ ที่เป็น เนื้อ สุกจังหน่อย บ่แม่นเพิ่มเพิ่มแล้วครับลวกเพราะทะลุน้ำร้อนนิดหน่อย ทีนี้มันสิ มันสิหวาน หวานมากๆนั่นละ <laughs> คักอยู่เด้
ครับนะครับ
อืมลูกโดดใส่น้ำมันจะ ปักเผ็ดบ่
เอาจ้ะ
เก็บใส่สิก้อยครับบัดที่นี่
จอดรถถามยังบุ
โอ้ลาบลาบสุกบ่าวอาเรียบร้อยแล้วเจ้านี่
ได้นี่คืออยู่ไสน้อ
เอาเสียงออกเลย
เอายับออกให้เพิ่นเออตั้งวางเลย กับทึงจุทึงเงิน เดี๋ยวลาบสุกเดี๋ยวแตะเสียบใส่เพิ่นจะก้อยครับผม ก้อยใส่เลือด คั้นเลือดขมๆ กับ เพิ่นนี่เพิ่นก็แต่งตัวรอแถบุแล้วสิวาดแนวเด้อ
อันนี้ไปส่วนของส่วนไม่ใช่ส่วนของเมี่ยงสั่งเอา
เลยบอกอยู่ว่าที่หนึ่งครับผมมื้อนี้เซฟก็เลย
อะไร
สะดอกว่าพอเลยครับพอเลย
อะไรวะ
เอาจัดมาเลย โอ้อยู่ไก่
ว่ามีมีตักได้
นี่นี่บอก
อืมถึงบอก
อืม ยอมไม่ได้พอได้กินเนื้อกินเขาได้หลายก็กินเนื้อเนี่ย
อืม
ถ้านี่กินบางขีดนึงเครื่องในกับตับกับอัน
โอ้กินได้เยอะกินได้หลายเด้อ
สามสิบกีบกับคันแท้พอแล้วขีดนึง
เออช่วยกินช่วยกินวันนี้
ก็อยู่เบิดเป็นโลกนี่
อืมโอ้ยโลยแม่นี่โลอะไรนะ
โอ้ผู้ใดกินได้
เบิ่งคนกินแซ่บเป็นบ่อยู่
อ๋อ
แม่กินบ่กินข้าว
เอาวะ
เอาก็บ่กินข้าวแล้วก็จังซี่ละจุกินซื่อนะ
จุกินซื่อ
ไม่อย่างทาอยู่แล้ว
โอ้ว่าโอ้ยจัดให้เสียบสักตัวนึงเลยจ้ะนะเอา
โอ้ ลองเลยลอง ลองก็เผ็ดเลย
โอ้ยใบ
อืม
ใบบักนาวเลย
ลองมึงก็เผ็ดมึงเลย
เมื่อนั้นเนาะ
เอาให้
พญายหมอนเลย
จัดให้เลย
พญายหมอนผัวผัวเฮ็ดว่า
โลนึง
ไอ้ว่าปาดทุกกินคือวันเบิดเป็นโลแล้ว
แต่ต้องไปเคียงบอกโอ้มขาไม่ไม่สดบอก โอ้
โว้ย
ผัวเป็นตัวคือเอา
ว่า โอ้บักพริกหน่อยไหม เป็นแต่เผ็ดขนาดแท้ ใส่แล้ว เขามีสิ่งเดิมพันกันอยู่ได้บ่ได้กินเนื้อได้หลายส่งเซฟใส่เขาประกวดเพราะว่า ที่บ่าวไทบ้าน บ่าวไทบ้านทางกาฬสินธุ์
แต่ว่ามื้อนั้นสองมื้อนั้นห้าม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 
ยังดิ
ห้ามเลยห้าม
เริ่มจะไปกินบุฟเฟ่ต์บ่
อยู่บอกว่ากินภูเก็ต
อ่า โอ้เซฟใส่คนไปเคยไปอยู่ภูเก็ต
แต่ใส่ไก่ที่
สองร้อยล้านปีนะครับผมโอ้แม่นบ่หยอก
สี่ตับอีกห้าจานกุ้งอีก
อ่า
กุ้งนี่คือสามกับคู่
อืม
กาบมัน ปลาหมึกอีกแบบนี้มึง สิบจาน
ที่ ที่เขาว่าว่ะ
โว้ยจนก็ต้องว่า
จักปีคือหลังนี่เศร้าปีบ่บ่น่ะ
หมดหน่วย
สี่สิบ แต่เศร้าเหรอ
เศร้าพุ่นละเศร้าสามสิบปี
คนได้หลายถามไปน่ะสองคน
เฮ้ยมันกัน
ไปแข้งไปไรยุ่งกันเนอะ
ไม่ว่าดอกกดทหารทำไม
เขาบอกไม่มันกินเลยกินพี่อีกสามสี่หวยมัน เฮ้ย จนก็ต้องเงื้อ
ซอยจุซอยจุเลยเห็นบ่
สวยเขาให้ตักเอาเลยแล้ว
ตักโอโอเคครับ
โอ้ เขาเฮ็ดให้เขาอิ่มตัวนั้น
อืม
บอกบอกสูตรวิธีการกินนั่นบุฟเฟ่ต์ มันโคกเยอะเบิดต้องเลย
เราจะปีนไหล
เขานะบ่ส่งเขามัน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเขาส่งอีก
เซฟเขาเอาเขา
ส่งเขาส่ง
บ่บ่ละ
ลงใส่ บ่ละยันหมูอั่น กินต่อไปดิ อืมโอ้เซฟ วันนี้เขาแต่งตัวหล่อมากๆเลย ฮึบ
อืมบ่ส่งมัน
เข้าไป
เอา
เข้าเพื่อนบ่
เอาไป
ต้องไทยยังไง
เออโอ้
เราเอาส่งมา
อืม อืมในการในการครับผม ก้อยทั้งลาบทั้งเฮ็ดซุปเฮ็ดจุ นี่บ้านเบาอาเซฟอา ในการเอาอยู่ดีไม่แห้งครับผม
ครับ
ครับวันนี้หลับฝันดีกันทุกคนสวัสดีครับ โอ้น่ารักจังเคย น่ารักจังเลยครับ สวัสดีครับผม
อยากน่ารักจริงๆจังว่า